วันนี้ ได้ยินได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ วันนี้ไม่ค่อยสบายนักวันนี้ ซึมซึม แต่พอมาได้ยินคำสัตยาธิฐานแล้วนี้ เกิดความชื่นใจ สบายใจถึงแม้สังขารไม่สู้จะดีนัก แต่ใจรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ มีกำลังใจ เพราะว่ามาอยู่ที่นี้ ก็เป็นเวลาหลายปี ก็มามองถึงคุณค่าประโยชน์ อันที่จะเกิดขึ้นที่นี้นั้นมีอะไรบ้าง ก็พยายามมองมาตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มต้นมาอยู่เมืองจันทบุรี หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ค่อยดีค่อยงามขึ้นเป็นลำดับลำดับ ยังไม่เคยถอยหลังลงเลย มีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆเรามองแง่ดีจากหลายด้าน และอาจจะมองจากบุคคลหรือเรียกว่าบุคลากรหรืออุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสามเณรแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้ หรืออาจจะมองมาในแง่วัตถุ เข้าไปบวกด้วยก็ดี ทุกอย่าง ก็มีแต่ดีขึ้น คือไม่เลวลงดีขึ้น ก็ทำให้ปลื้มใจดีใจว่า เรามาอยู่ที่นี้ไม่ขาดทุน มีแต่กำไรกับกำไร เป็นสิ่งที่ ตัวเองปลื้มใจตัวเองเป็นอย่างมาก อันนี้เล่าสู่ญาติโยมฟัง แล้วก็ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ พวกเราได้ฟังคำสัจจาธิฐานแล้วจะรู้สึกยังไง ลองพิจารณาดูที่ในใจ อาตมานี่ปลื้มใจมาก และทุกท่านมีความหมาย มีความหมายที่สุดในชีวิต เราก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ น่าจะอธิษฐานหลายๆอย่าง เพื่อเป็นการข่มกิเลสข่มความขี้เกียจขี้ค้าน ข่มความโกรธและหลายๆอย่างทิฏฐิมานะ เราต้องตั้งสัจจาธิษฐาน ขึ้นเพื่อข่มมันไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาเหล่านั้นหมายความว่ากิเลสตัณหา เขาเป็นเจ้านายเรามานาน ทำให้เรามีการเกิดเรื่อยมา มีทุกข์เรื่อยมา ทรมานเรื่อยมาก็อาศัยเขานี่แหละเป็นต้นเหตุ ทุกวันนี้เราเผชิญกับความทุกข์ ไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งกายและใจ ก็พวกเขาเหล่านี้เป็นต้นเหตุ เขาเป็นเจ้านายพวกเรามานาน บังคับบัญชาจิตใจเรา ให้เป็นไปตามอำนาจของเขา เราอยู่ใต้อำนาจของเขา เวลานี้พวกเรากำลังเตรียมตัวเตรียมใจ จะปฏิวัติกิเลสตัณหาเหล่านี้ ซึ่งเป็นเจ้านายของพวกเรา ออกเสีย และเราจะหาเจ้านายใหม่เข้ามาแทน ดังที่เราไหว้พระเมื่อกี้นี่เป็นยังไงล่ะ พุทธัสสาหัสมิทาโสวะ หรือสีวะ ธรรมัสสาหัสมิทาสีวะหรือโสวะ สังฆัสสาหัสมิทาโสวะหรือสีวะ พุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสามิกิสโล แม่ถ้าจะมามองดีๆแล้ว เราน่าเอามาแทนได้ กิเลสตัณหาเหล่านั้นเราเบื่อซะแล้ว เขาทำให้เราเกิดทุกข์ สิ่งทั้งปวงเขาบังคับเราให้แสดงออก กระทำที่เนี่ยในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร ก็คืออำนาจเขาทั้งนั้นบัญชาอยู่ภายในคือบัญชาใจเรา ธรรมะที่เขาไปบัญชานั้นมีส่วนน้อย นอกจากพวกเรามีการบำเพ็ญ ทำสมาธิสมาบัติ มีสติมีปัญญา การกองกิริยาอาการการเคลื่อนไหวทั้งหมด ทั้งกายและวาจา การกองดีแล้วพิจารณาดีแล้ว เห็นว่าไม่เป็นไปเพื่อผลเสีย ไม่เกิดโทษ เราก็แสดงออก ถ้าเราทำได้อย่างนี้นั้นถือว่ากันกองแล้ว กิเลสแฝงไม่ได้ อันนี้เป็นโอกาสที่เราแสดงออกในทางที่ดี ถ้าไม่เช่นนั้น การแสดงออกนั้น จะเป็นไปโดยอำนาจของกิเลสและตัณหา เช่นประสบการณ์ ชวนให้เราโมโห เขามาด่าเรา ดูถูกดูหมิ่นเรา ถ้าเราไม่มีอำนาจส่วนกันกอง เข้าไปวิเคราะห์แล้ว ปล่อยออกมาโดยลำพัง อาศัยกิเลสตัณหาเป็นผู้บังคับบัญชา ก็มาในรูปความรุนแรง เขาด่าเราเราอาจจะด่าเขา เขาตีเราเราอาจจะตีเขา ตามรูปของเหตุการณ์ที่ปรากฏ หรือทางด้านที่ดี สิ่งที่เป็นกุศล เขาชมเราสรรเสริญเรา เราประสบในสิ่งที่พึงปรารถนา เราก็มีความดีใจโลดโผน อย่างที่สุด ก็ไม่มีทางที่จะระงับ ให้เขาอยู่ปกติได้ อันนี้ก็คือกิเลสตัณหาอีกอย่างหนึ่ง คือความไม่ปกติ ความฟุ้งเฟ้อเหิม ถ้าเรามีสมาธิสมาบัติ มีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ ควบคุมจิตของเราอย่างดี ไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งประสบการณ์ หรือกิเลสตัณหาเหล่านั้น ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจโลกธรรมแปด ความรู้สึก จะไม่มีความทะเยอทะยาน ตามรูปของเหตุการณ์เด็ดขาด ถูกข่มด้วยธรรมะ ถูกบังคับด้วยธรรมะ อันนี้โอกาสของกิเลสตัณหาแทรกไม่มี อันนี้สำหรับผู้ทำสมาธิ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ กิเลสตัณหามันบัญชา ให้กระโดดโลดโผน มีความดีใจปลื้มใจ ตามรูปเหตุที่ดีเป็นไปในทางกุศลเช่นนั้น พระพุทธเจ้าสอน ให้ทำสมาธิเพื่อระงับ ไม่ดีใจ ในเหตุที่ปรากฏที่ได้ประสบ ในทางที่ควรจะดีใจให้ปกติรู้เท่า ไม่เสียใจ ในเมื่อเหตุการณ์แสดงหรือเกิดขึ้นหรือเราได้ประสบเป็นประจำวันในเหตุการณ์นั้นๆระงับไว้ให้เป็นปกติ คำว่าปกติทั้งดีและชั่วนั่นที่เรียกว่า เอกลติงแห่งจิต จิตมีราตรีอันเดียวคือเที่ยงตรง ไม่หวั่นไหว อันนี้จะเกิดขึ้นได้จากผู้ภาวนา พวกเราที่ดำเนินอยู่เวลานี้ ก็สร้างกำลัง หรือสร้างอาวุธคือธรรมวุธ สร้างไปทำไมเพื่อจะปราบกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นเจ้านายของพวกเรา บังคับบัญชาพวกเราแสดงออกเป็นไปเพื่อบาปเพื่อกรรม เป็นไปเพื่อความไม่เหมาะสมก่อภพก่อชาติ ให้เรามาเผชิญความทุกข์อยู่อย่างทุกวันนี้ พวกเรากำลังสร้างสมกำลังเพื่อจะต่อต้านปฏิวัติกำจัดกิเลสตัณหาเหล่านี้เสีย จะเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเจ้านาย อย่างที่เราว่า และตอนสุดท้ายพวกเราก็ได้ประกาศว่า พุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสามิกิตสโล ขอให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเจ้านายข้าพเจ้าแทนกิเลสตัณหาเหล่านี้ ว่าอย่างนั้น เหมือนมีของที่ไม่ต้องการอยู่ในตะกร้าเททิ้ง เอาของที่ต้องการใส่แทน เทกระจาดกิเลสตัณหา เอาธรรมะเข้ามาแทน ทำลายเสียซึ่งเจ้านายเก่าไม่เอา เพราะก็พาเขาเราไปในทางที่ไม่ชอบไม่ควร เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเจ้านายใหม่ ว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้เหมาะแล้วควรแล้วเหมาะแล้วควรแล้ว เหมาะสมจริงๆที่เราเกิดมาคราวนี้ได้มาเจอพระศาสนา ได้มาเจอหลวงปู่นี่หลวงปู่ใหญ่นั่งอยู่นี่ไง ท่านมาพาพวกเราประพฤติปฏิบัตินี่ ท่านเองขาไม่ดี สังขารไม่ดี ท่านยังอุตส่าห์พยายาม หอบสังขาร แบกสังขาร มาเดินจงกรม กระยกกระเยงกระยกกระเยงไปตามภาษา ให้ลูกหลานได้เห็น ให้มีกำลังใจ แล้วท่านไปหานั่งสมาธิตามมุมต่างๆที่มีความสงบ ให้ลูกให้หลานได้เห็น เป็นเครื่องชักจูงเป็นเครื่องนำพา ให้ลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติ ตัวอย่างที่ดีมีแล้ว พวกเราท่านทั้งหลายเอายังไงกัน พวกเรามายึดถือหลวงปู่เราเป็นหลัก ท่านมาพาเราปฏิบัติเราต้องตั้งใจ ตั้งใจอย่าให้ขาดทุน ยังไงชาตินี้เอาให้ได้อย่าให้ขาดทุน ชาติปางก่อนเบื้องหลังนู้นแน่นอนของพวกเรา แน่นอนที่สุด พวกเราต้องสร้างความดีร่วมกันมา ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็ คงไม่มีโอกาส ทุ่มเทชีวิตจิตใจ และมาอธิษฐานอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างที่ได้ยินได้ฟังนี้ได้เลย เพราะสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งผูกมัดตัวเอง ทำให้ตัวเองอึดอัด ผิดพลาดแล้ว ทำให้ผู้อื่นดูถูกดูหมิ่นได้ ยอมทุกอย่าง ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความดีคือคุณธรรม อันนี้แสดงให้เห็นว่า ถ้าไม่มีเอะอะไรเลยเป็นทุนเบื้องหลังแล้ว อะไรมันจะเป็นอย่างนี้ได้มันเป็นไม่ได้หรอกมันไม่มีทาง อย่างพวกเหล่านี้ สร้างบารมีกันมาอย่างโชคโชน คงจะเกี่ยวข้องกันมาอย่างนมนานเต็มที จึงทำให้พวกเรา มีความสมัครรักใคร่ มีความพอใจที่จะมาปฏิบัติร่วมกัน ไม่เฉพาะในหมู่บ้านเขาสุกิมนี่เลย ที่เรามากันนี้ อยู่ไกลแสนไกลก็มี วัดเยอะแยะถมไป ทำไมไม่ไป ทำไมไม่สมัคร ทำไมใจมันต้องการอยากจะมาที่นี้ ถ้าไม่มีอะไรเป็นสิ่งสนับสนุนแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่นี้เราทำสมาธิยังไม่ถึง ทำสมาธิไปถึงก่อนเดี๋ยวจะรู้ เดี๋ยวจะหาว่าหลวงพ่อโกหก ทำสมาธิก็ไปถึงมันซะก่อนถึงจุดเขาจะรู้ทันทีว่าอ๋อ หลวงพ่อพูดจริงถูกต้องไม่มีคำว่าโกหก นี่ แล้วพวกเราท่านทั้งหลายพอใจแล้วหรือยัง ที่เกิดมาในชาตินี้ ได้มาเจอพระศาสนาสิ่งที่เราปรารถนา เรามาเจอแล้วนะ ธรรมะยังสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ มุ่งหวังมรรคผลธรรมวิเศษมีอยู่เช่นหลวงปู่ของพวกเรานี่ ท่านมีความพยายามอยู่แล้ว เราจะหาเจออีกไหมในวันข้างหน้า เพราะนั้นเรามาเจอแล้ว ให้รีบเตรียมตัวเตรียมใจเสีย ตั้งหน้าประพฤติปฏิบัติเอากันให้จริง เหมาะแล้วสมแล้ว ที่อธิษฐานวันนี้ที่ได้ยินวันนี้ เหมาะที่สุดสมที่สุด ขอให้ลูกศิษย์ทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามที่ตัวเองตั้งสัจจะอธิษฐานนี้ให้สมบูรณ์ จะเป็นบารมีสนับสนุนให้เราก้าวเข้าสู่ธรรมะ ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และจะเป็นกำลัง ประหัตประหารกิเลสตัณหาอันเป็นเจ้านายของพวกเรา และปฏิวัติลง และจะได้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเจ้านายแทนกิเลสตัณหาเหล่านี้ และพวกเราก็จะได้มีแต่ความสุขความเจริญ เกิดชาติใดภพใดก็จะเจอแต่พระศาสนาเจอแก่ครูบาอาจารย์ เจอแต่คำสอนของพุทธเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติสร้างบารมีทุกชาติ เตรียมบริบูรณ์ด้วยบารมีแล้วคู่ควรแก่ธรรมะจะได้สำเร็จธรรม มีดวงตาเห็นธรรม เข้าสู่มรรคผลธรรมวิเศษไม่เกิดไม่แก่ไม่เก็บเป็นตายกันต่อไป เพราะนั้นขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ดีแล้วกัน วันพระข้างหน้า ก็จะอ่านอีกยี่สิบท่าน มาฟังกัน วันธรรมดาจะอ่านพระ พระองค์ใดอธิษฐานยังไงบ้าง แม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรม อธิษฐานอะไรบ้าง เราจะได้อ่านกันไปเรื่อยๆในเมื่ออาจารย์อยู่ด้วยนอกจากอาจารย์ไม่อยู่ ถ้าอาจารย์อยู่ด้วยก็อ่านทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจารย์หรือหลวงพ่อนี่ จะได้ฟังด้วย ว่าลูกทั้งหลายอธิษฐานว่ายังไง อยากจะฟัง อยากจะฟังลูกทั้งหลายอธิษฐาน และหลวงปู่อธิษฐานว่ายังไงบ้าง อยากได้ยินอยากได้ฟัง อันนี้เป็นอย่างนั้น อันนี้พวกเราฟังคุยมานี่ก็ยาวเลยเนาะยาวแล้ว ก็อยากจะยุติการคุยแค่นี้แหละ แล้วก็อยากให้พวกเราแยกย้ายกันบำเพ็ญเพื่อไม่เสียเวลา คณะหญิงลงชั้นหนึ่งชั้นสอง คณะชายอยู่ชั้นสามชั้นสี่ พระภิกษุสามเณรก็แยกสองชั้นสามและชั้นสี่ บำเพ็ญกันบางท่านจะเอาห้าทุ่ม บางท่านจะเอาหกทุ่ม ล็อกประตูเป๊ะเลย คนในไม่ออกคนนอกไม่เข้า ผู้ที่จะออกต้องออกก่อน ผู้ที่ยังไม่ออกล็อกประตูเสร็จออกไม่ได้ จนกว่าจะถึงห้าทุ่มเปิดประตูเป๊ะออกได้ คนที่อยู่ถึงหกทุ่มก็หกทุ่มออก หรือผู้ที่ต้องการจะพักที่นี่ซะเลย ตีสี่ขึ้นมาไหว้พระ นั่งสมาธิต่อ ก็พักที่นี่ก็ได้ หรือผู้ใดจะไปพักที่กุฏิตีสี่กลับมาใหม่ก็ได้ เตียงเอาลงไปไว้ข้างล่างให้แล้วสำหรับคณะแม่ชีแต่ไม่พอ ไม่พอเสื่อก็มีหมอนก็มีนี่ลากออกมาปูเถอะ นอนเถอะพักเถอะ รวมตัวกันเถอะตีสี่รีบขึ้นมา ไหว้พระนั่งสมาธิต่อ ยังไงอย่าให้เสียเวลาตั้งหน้าตั้งตาเอาความดีกัน ไหนไหนเราเสียสละมาแล้ว เราอย่าให้เสียเวลาตั้งใจให้ดีที่สุด ต่อไปนี่ อาจจะให้ฟังเทศนะและวันไหนอาตมาอยู่จะมาฝึกด้วย จะมาฝึกพาไหว้พระ ถ้าไม่อยู่ก็ให้ไหว้กัน ฝึกพาไหว้พระ อาราธนุงอาราธนาอะไรต่างๆจะพาว่า และจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านมาเทศเอาตำราก็ได้นี่เอาตำราก็ได้มาว่ากันเออเอาอาจารย์ไหนบ้างล่ะ อาจารย์บุญ พระอธิการบุญ เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม พระอาจารย์โอภาสรองเจ้าอาวาสที่นี้ มาเทศเปลี่ยนกันสลับกันวันพระละองค์ เหลือเจ้าอาจารย์สว่างด้วยก็ยิ่งดี เอามาเทศ แต่สำหรับท่านเลขาเสียงไม่สู้จะดีนัก อาจารย์โฮมเสียงไม่สู้จะดีนัก เพราะนั้นเอาสามองค์สลับกันก็ได้ องค์ละวันพระองค์ละวันพระ จะเอาอะไรมาเทศกันนะโพธิปักขิยธรรมก็ได้ บุญกิริยาวัตถุก็ได้ พระเจ้าห้าร้อยชาติก็ได้ตกลงกันเองสามองค์ ว่าจะเอาอะไร ให้มันต่อเนื่องกันไปเลย หรือจะเอาโพธิปักขิยธรรม ข้อปฏิบัติโดยตรงก็ได้ หรือจะเอาบุญกิริยาวัตถุหลักแห่งการทำบุญ ทำยังไงจะถูกจะต้องจะควรจะดี ก็ได้ หรือจะเอาไปจินนกาทุกสิบสองกันทุกมันมีสิบสองกองนี่ วันพระละกองวันพระละกองแต่มันเลยมาซะแล้ววันพระหนึ่งก็ลองไปเฟ้นดู จะเอาอันไหนดีก็ลองเอามาเทศ เทศแล้วก็อธิบายแยบแยะสู่กันฟัง นะ เสร็จแล้วก็จะได้พาญาติโยมนี่ฝึกไหว้พระอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตร ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็ อาจจะเอาเรื่องภายนอกนี่มาคุยกัน ทำให้เสียเวลาเวลา เอาเรื่องไร่เรื่องสวนเรื่องนาอะไรวันนี้มารักษาศีล เข้ามาอยู่ในวัดไม่ใช่เอาเอาสวนเอาไร่มาด้วย เรื่องอะไรจะเอาไร่เอาสวนมาด้วย เราวางมือสักทีเถอะเรื่องไร่เรื่องสวน หันหน้ามาปฏิบัติกันเสียที
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ รักษาข้อวัดปฏิปทา เผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆ ได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด